ขอเจิญปีน้อง นารีจีสาว มาแอวพาเยา เมื่อคราวหน้าน้ำ หมู่คนหลวงหลายจูปายจูกำ มากมายลำหลายจาติภาษา แล้วเจิญปีน้องก็ต้องเตียวตาม แอวเมืองคนงามนามว่าดอกไม้ สาวสุดแสนสวยอำเภอดอกคำใต้ งามบ่ไร รูปร่างคิงกลม น้ำเปิ้นก็เพราะรูปเปิ้นก็สม เป็นตีนิยม จื่นจงจิ้นลำเป็นตีลือจ้า ไปมาจู้กัน หมู่ตีมาแอว มา ใจเป็นถิ่นสาวงามน้ำดอกคำไต จะงามวิไล แต่ เนอ
กรุงเย้ายวนชวน นางสมดอกคำใต้เมือง ใต้ฟ้า พญาปอก งามเมืองกันจุน รุ่งเรืองเรื่อง ปัดวันกิ่งใบ ยังเจ้า จีจอ สัพพะ ดอกใต้ ผู้เคียงตำนาน จันทา โอ้ ดอกคำใต้ห้อง อุ่นอุ่นจากฟ้าแดนไกล ใจ ห้ำเปิดกึดเติงคราดี กลุ่นดอกคำใต้ ยวนใจ ละเนอ แม่ ห้องจากไหลทวนทาง ทุกเวลาหล่อเลี้ยงผู้คน โอ้ดอกคำใต้สุขล้น เวียงงากำมุน พยงเจ้า โอ้ ดอกคำใต้ห้อง อุ่นอุ่นจากฟ้า แดนไกล ใจ ห้ำเปิดกึดเติงบ่ไหว โอ้ดอกคำใต้ ดอกไม้ล้ำค่า วัฒนธรรมนั้นงามสวย พระเจ้าตั้งใจ นั้นเป็นดังสมุน สุขใจ ความฮักถิ่นฐานบ้าน เจิญมาเยือนเวียง ดอกคำใต้ เจิญมาเยือน เวียง ดอกคำใต้
เจ้าจบไปแล้วนะเจ้าการแสดงที่
สวยงามสวยงามนะครับ
เจ้า ก็การแสดงชุดนี้ก็ฝึกซ้อมโดยคุณครูอรวรรณชัยเลิงวุฒินะเจ้าอำนวยการซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการวสันต์วงศ์ปัญญาวิวัฒน์นะเจ้า เขา